Seven hours driving on the highway. Far away, far away, far away. Every moment I was spending on regrets was such a waste, such a waste, such a waste.
ทุกคนคะวันนี้วันก็มานั่งอยู่ในห้องอาหาร EDGE ของโรงแรม Hillton Pattaya นะคะซึ่งที่นี่นะคะศุกร์เสาร์เนี่ย
Flashing
เขาจะมีบริการอาหารบุฟเฟ่ซีฟู้ดกันค่ะวันนี้มันก็เลยมาลองทานดูว่าที่นี่จะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศของห้องอาหารกันดีกว่าค่ะว่าจะสวยงามแค่ไหนแล้วก็ลายอาหารมีอะไรให้เราทานบ้างนะคะและที่สำคัญนะคะใครมาช่วงเย็นๆทางด้านนี้เลยจะเป็นวิวทะเลซึ่งสวยงามมากๆมองจากชั้นสิบสี่ไปนี่คือสวยเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไป
Letting go in my heart, heart of everything that holds me down. No, no. And it's feeling like I've been above. I can feel the love. Oh yeah, it's so.
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในโซนของลายบุฟเฟ่ต่างๆเลยที่เขามีก็จะมีทั้งโซนอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยสเต็กพิซซ่า ข้าวซอย ปิซีฟู้ดปิ้งย่างหนวดหมึกกุ้งอุ้ยมีครบทุกอย่างเลยเรียกได้ว่าที่นี่ถือว่าเป็นบาร์บีคิวซีฟู้ดบุฟเฟ่ที่แบบครบครันมากๆเลยอะอาหารก็จะเป็นแบบนานาชาติด้วยนะคะค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนในของอาหารออกแนวอาหารฝรั่งก็จะมีแบบพวกเมนูสเต็กต่างๆก็จะมีพวก pork chop lamb แล้วก็เนื้ออะไรเงี้ยค่ะสั่งได้เลยแล้วก็จะเป็นพวกพาสต้าคาโบนาร่าอะไรแบบนี้ก็จะสั่งได้เลยส่วนทางมุมทางด้านนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะคะก็จะมีแบบเป็นโซนเป็นโซนแบบอาหารยุโรปเลยก็คือใคร ใครชอบทำแบบไหนเพราะว่าพิซซ่าที่นี่เขาทำสดๆเลยนะคะตอนนี้พี่เขาก็กำลังทำเป็นพิซซ่าอะไรคะพี่
ตัวนี้จะเป็นหน้า smoked salmon
smoked salmon ก็คือพิซซ่านี่จะทำสดๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย ก็จะได้ขุนความร้อนอยู่ตลอดเวลาของที่นี่นะคะ อ๋อน่าจะได้แล้วนี่ค่ะเมื่อสักครู่สั่งคาโบนาร่าไว้นี่ค่ะก็อาหารที่นี่ก็จะเป็นออเดอร์จานต่อจานก็คือสั่งให้เขาทำอะค่ะเขาก็จะแบบทำทำร้อนให้เราทานได้เลยนะคะเดี๋ยวมาโซนทางด้านนี้บ้าง กำลังสั่งอะไรคะตัวนี้ก็จะเป็นเมนูซีฟู้ด
ใช่ค่ะ
ใช่บนพวกซีฟู้ดต่างๆ
ก็แบบ grill บาร์บีคิวอย่างเงี้ย
ใช่นี่ได้แล้วก็จะเป็นกุ้งหมึกปลาปลาเขาจะห่อใบตองนี่ก็จะเป็นโซนอาหารไทยแล้วก็ซีฟู้ด
อ่าอันนี้คือปลา
มาดูตรงนี้ส่วนในโซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารเหนือมันจะเป็นข้าวซอยใช่จะมีทั้งข้าวซอยเนื้อแล้วก็ข้าวซอยไก่แล้วก็เขียวหวานปลากายซึ่งความเป็นหนูแกงเขียวหวานขนมจีน ในโซนหนึ่งก็จะเป็นพวกแบบแนวแซลมอนลมควันอกไก่ลมควันก็จะเป็นตรงนี้เลยด้านนี้ก็จะเป็นโซนที่ทุกคนจะชอบมา อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นโซนกับหอยนางรมค่ะทุกคนก็คือหยิบได้ไม่อั้นเลยใครอยากกินกี่ตัวก็หยิบไปเลย แล้วก็มีโซนสลัดแล้วก็ขนมหวานเนี่ยค่ะมาดู ซึ่งสลัดบาร์ตรงเนี้ยสามารถยำเองได้เลยทำคลุกเองได้เลย ก็คือสามารถแบบเราไม่ต้องมาเอาใส่จานแล้วไปคลุกในจานเราเนาะเขาก็จะมีโถแบบนี้ให้ แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราอยากทานอะไรมาดูขนมหวานกันดูขนมหวานนี่ก็จะเป็นโซนเมนูขนมหวานใช่ไหมคะขนมเยอะมากบอกเลยทุกคนช็อกโกแลตใช่ไหมคะใช่ก็เป็นทั้งขนมเค้ก fruit salad เนาะขนมเค้ก fruit salad แล้วก็เออเยอะมาดูหลากหลายมาก <laughs> แล้วนี้ก็จะเป็นนมผลไม้ ก็จะเป็นผลไม้แล้วก็เค้กต่างๆอย่างนี้เลยเป็นชิ้นๆ นอกจากขนมหวานแล้วเขายังมีไอศครีมด้วยนะคะ อันนี้เป็น homemade ปะคะ อ๋อ เป็นไอศครีม homemade ด้วยชาไทยน่าทานมาก เดี๋ยวต้องมาลอง แต่เราชอบอันนี้ สตรอเบอรี่มีไหมคะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สีแดงก็จะกลายเป็นสตรอเบอรี่ dark choc เคลือบช็อกโกแลตนะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้เลย นี่เลยทุกคน สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ โอเค ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่โต๊ะกันไปทานกันค่ะ
Was I will be there if you need me. I believe that we can grow. And it's feeling like ever and above. I can feel the love. Oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can
ก็จบแล้วนะคะสำหรับการทานอาหารบุฟเฟ่ที่โรงแรมฮิลตันนะคะ ในห้องอาหาร EDGE นะคะเขาก็จะมีบริการทุกวันศุกร์เสาร์เลยนะคะ สามารถมาทานได้เลยโดยหัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานี้รวมเน็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่รวมน้ำนะคะ แต่ว่ามันมีข่าวดีก็คือสำหรับคนที่เป็นลูกเพจ TRIP ZEED นะคะ มี voucher นี่เลยค่ะ มาแจกให้กับเพื่อนๆนะคะ voucher หนึ่งใบเนี่ยสามารถมาทานได้ถึงสองท่านไปทานกันฟรีๆเลยนะคะ แบบไม่อั้นเลยค่ะ